เปิดประเด็นข่าวค่ะ จอร์เจียรู้ทันไม่ร่วมวงหนุนยูเครน กลัวไฟสงครามลามเข้าประเทศ ถูกนาโต้ตะวันตกปั่นหัว หวังใช้เป็นแนวรบที่2แห่งใหม่ จากกรณีเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน สร้างความประหลาดใจโดยการไปเยือนกรุงลอนดอนของอังกฤษและกรุงปารีสของฝรั่งเศส ก่อนเดินทางถึงสำนักงานใหญ่ของ EU ที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ เขาได้กล่าวต่อที่ประชุมสภา EU ว่ายูเครนกำลังชนะสงครามและสมควรได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะ 12 กุมภาพันธ์ 66 ทาง Blockdit World Update ได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ในยูเครน ได้บอกว่านิตยสาร Spiegel ของเยอรมัน ขึ้นภาพปกประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนด้วยใบหน้าหม่นหมอง พร้อมแคปชั่นว่า ปูตินเป็นมังกรผู้หิวโหยอยู่เสมอ แสดงถึงความหวาดผวาไฟสงครามที่ลามเข้ามา เหตุจากรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีไปประกาศในที่ประชุมรัฐสภายุโรปว่าเยอรมนีกำลังทำสงครามโดยตรงกับรัสเซีย และรัฐบาลก็ไม่ได้แถลงข่าวปฏิเสธใด ก็หมายถึงยอมรับในสิ่งที่รัฐมนตรีประกาศไปแล้ว ตอกย้ำด้วยว่าแผนการส่งรถถังเลียวพาร์ดไปทำสงครามโดยตรงกับรัสเซีย เหมือนสมัยที่เยอรมันส่งรถถังไปบุกสหภาพโซเวียตและสู้รบกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทำให้รัสเซียย่อมเข้าใจได้ว่าเยอรมนีได้ร่วมกับสหรัฐประกาศสงครามโดยตรงกับตนไปแล้ว มีการทำโพลสำรวจว่าชาวเยอรมันจะทำอย่างไรหากรัสเซียโจมตีอาวุธร้ายแรงใส่เยอรมนี ผลโพลออกมาดังนี้ค่ะ 33% จะไม่ไปไหนแต่พยายามใช้ชีวิตตามปกติต่อไปอย่างดีที่สุด 24% หนีออกนอกประเทศโดยเร็วที่สุด 6% คาดว่าตนจะถูกเรียกตัวไปเป็นทหาร 5% จะจับอาวุธขึ้นต่อสู้โดยสมัครใจนั่นหมายถึงชาวเยอรมนีส่วนใหญ่ตระหนักได้ถึงภัยสงครามที่จ่อเข้ามาใกล้มาก หากเยอรมนีส่งอาวุธไปทำสงครามต่อไป รัสเซียเองก็ย่อมมีสิทธิ์โจมตีกลับไปที่เยอรมนีได้เท่าเทียมกัน ขณะนี้สังคมเยอรมนีมีแนวโน้มไม่ปกติเหมือนเดิม ชาวเยอรมนีเกษียณ อดอยากต้องออกมาคุ้ยเขี่ยขยะขายและหาเศษอาหาร และมีสารพัดม็อบออกมาประท้วงรัฐบาลไม่เว้นแต่ละวันแต่ที่ออกมาประจำก็คือม็อบคัดค้านการส่งอาวุธไปทำสงครามกับรัสเซีย ม็อบประเภทนี้มีอยู่ทุกวันสลับไปตามเมืองต่างๆทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นความผิดปกติในสังคมเยอรมนีอย่างมาก ล่าสุดนายกรัฐมนตรีอิลาครี กาลิบัสวิลลี่แห่งจอร์เจียระบุว่าทางการยูเครนกำลังทำทุกอย่างเพื่อให้ไฟสงครามลุกลามเข้ามาในประเทศจอร์เจีย รัฐบาลของเขาพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดของสงครามแต่ยูเครนก็มีความพยายามที่จะทำให้ความขัดแย้งนี้ลุกลามเข้ามาในประเทศจอร์เจียให้ได้ หน่วยข่าวกรองจอร์เจียได้รายงานถ้อยแถลงของทางการยูเครนในเรื่องนี้โดยตรงแล้ว เป้าหมายของพวกเขาที่ได้รับคำสั่งจากชาติตะวันตกก็คือ การเปิดแนวรบที่ 2 แห่งใหม่ในจอร์เจีย เป้าหมายนี้เกิดขึ้นจากการส่งนายมิคไคล ซาคาสวิลลี่ไปจอร์เจีย และการยั่วยุหลายครั้งและยังไม่หยุดจนถึงตอนนี้ จากประวัติของนายมิคไคล ซาคาสวิลลี่รายนี้แปลกมาก เขาเคยเป็นอดีตประธานาธิบดีจอร์เจีย เคยรับคำสั่งนาโต้มาปั่นจนเกิดสงคราม 5 วัน จนโดนรัสเซียยำเละ ฝรั่งเศสต้องมาเจรจา ไม่งั้นแหลกลานหมด ภายหลังสหรัฐหนุนหลังปฏิวัติรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลยูเครน นายมิคไคล ซาคาชวิลลี่หมดวาระประธานาธิบดี เขาข้ามห้วยไปเป็นผู้ว่าการแคว้นโอเดสซายูเครนหน้าตาเฉย ดูท่าเยอรมนีคงไม่รอดในที่สุดสหรัฐจะดันหลังให้ยกทัพไปเปิดสงครามกับรัสเซีย พร้อมกับแก๊งอังกฤษ ฝรั่งเศส โปแลนด์ ส่วนจอร์เจียคงแข็งขืนสุดฤทธิ์เพราะเคยบอบช้ำทำสงครามกับรัสเซียโดยตรงมาแล้วยังเข็ดไม่หาย และยังไม่อยากนำพาชาติตกในสภาพเละเทะพังทลายหนี้ท่วมเหมือนยูเครนในเวลานี้ เป็นศัตรูสหรัฐอาจอันตราย แต่เป็นบริวารสหรัฐไม่รอดเข้าสู่สงครามแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663